ฮอตเกินต้าน เปิด9แรปเปอร์หญิงของเมืองไทย ฮอตแล้วสวยมาก นอกจากมีความสามารถในการร้องแรปที่ไม่แพ้ผู้ชาย ก็มีความสวยและความแซ่บที่ฮอตเกินต้าน จะมีใครกันบ้างนั้นเราไปรับชมกันได้เลยจ้า อันดับที่ 9 ปราดาทันสิตา เจ้าของตำแหน่งมิสแกรนด์กาญจนบุรีปี 2021 ที่ไม่ได้มีดีแค่สวยระดับนางงามอย่างเดียว ยังเป็นผู้เข้าแข่งขันแรปเปอร์ในรายการ Show Me the Money Thailand โชว์ skill การแรปที่บอกเลยว่าไฟลุกท่วมเวที จนหลายคนอดชมไม่ได้และพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าสุดจริงคนนี้ อันดับที่ 8 เจนจ๋าจันทรลักษณ์หรือที่เรารู้จักกันในวงการเจแจสเปอร์ที่มีชื่อเสียงหลังจากที่เธอนั้นได้เข้าประกวดรายการ The Rapper ซีซั่น 2 นอกจากนี้เธอยังเคยประกวดในรายการ The Voice ซีซั่น 1 หลังจากนั้นก็ได้ไปแข่งขันในรายการเรียลิตี้จนได้มีโอกาสได้ไปเป็นเด็กฝึกค่ายเพลงที่ประเทศเกาหลีใต้ ก่อนที่จะกลับมาเมืองไทยเพื่อศึกษาต่อโดยความที่มีเอกลักษณ์ทั้งแรปเป็นเสียงอีสานและยังมีทักษะการร้องเล่นเต้นเพลง กลายเป็นแรปเปอร์หญิงอีกคนที่น่าจับตามองมากๆ อันดับที่ 7 น้องฟิลลิ่ง เรียกได้ว่าเป็นสาวน้อยที่อายุน้อยอีกคนที่โชว์ทักษะการแรปในวัยอายุ 13 ปี แม้ว่าอายุจะน้อยแต่ความสามารถไม่น้อยตาม โชว์ฝีมือการร้องแรปที่แต่งด้วยตนเอง แถมน้องฟิลลิ่งก็สามารถแรปได้อย่างมืออาชีพ น่ารักใสๆ แถมมากความสามารถแบบนี้รับรองอนาคตไปได้ไกลอย่างแน่นอน อันดับที่ 6 นานา ภัทรวรินทร์สาวสวยจากเวทีเดอะแรปเปอร์ที่เรียกได้ว่าความสามารถน่าทึ่งมีเอกลักษณ์ก็คือเสียงของเธอนั้นใสมากๆ และยังเคยเป็นเด็กฝึกค่ายเพลงเคป๊อปมาก่อน ก่อนที่เธอนั้นจะกลับมาเมืองไทย เพื่อตามหาความฝันในฐานะศิลปินฮิปฮอปจนวันนี้ก็ได้มีซิงเกิลเป็นของตัวเอง เรียกได้ว่าความสามารถน่ารักที่ไม่แพ้หน้าตากันเลยละจ้า อันดับที่ 5 ไพราพีรดา เป็นอีกหนึ่งศิลปินไทยที่โด่งดังไปไกลถึงต่างประเทศ โดยมีผลงานที่เชื่อว่าหลายคนคุ้นหูและเคยได้ยินกันมาบ้างแล้ว กับเจ้าของเสียงเด็กที่ร้องเพลงค่าน้ำนม จุดประกายของเด็ก 9 ขวบในวันนั้นกับเป้าหมายที่อยากเป็นศิลปิน ก็เป็นอีกคนที่มีทักษะในการร้องแรปแต่เธอนั้นชื่นชอบการทำเพลงแนวดิสโทเปียป๊อปมากกว่า จนทุกวันนี้ไพราก็เป็นศิลปินและโปรดิวเซอร์ที่โด่งดังไปถึงระดับโลกกันเลยทีเดียว อันดับที่ 4 มดชนาพร เข้าสู่วงการแรปจากเวที Show Me the Money Thailand หรือที่เรารู้จักกันในนามสีดาไวร้าย เป็นสาวเหนือและเน็ตไอดอลที่เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วในฐานะแรปเปอร์น้องใหม่ แถมความสวยและความสามารถนั้นก็ฮอตเกินต้านมากจริงๆ อันดับที่ 3 เฟรมสุภัคชยา แรปเปอร์สาวหรือที่เรารู้จักกันในนาม Wonder Frame โด่งดังมาจากการแข่งขันในรายการ Show Me the Money Thailand นอกจากนี้ยังเคยแข่งขันในรายการเวทีเดอะสตาร์มาแล้ว ปัจจุบันสาวเฟรมก็กลายเป็นที่รู้จักและมีเพลงฮิตไปทั่วบ้านทั่วเมือง และไม่ได้มีดีแค่ในการร้องเพลงอย่างเดียว เธอยังสวยแซ่บอีกต่างหาก เรียกได้ว่าฮอตเกินต้านจริงๆ อันดับที่ 2 มิลลีดานุภา แรปเปอร์สาวมากความสามารถที่โด่งดังโชว์ skill การแรปในรายการ The Rapper Season 2 จนกลายมาเป็นศิลปินที่อายุน้อยและน่าจับตามองอีกด้วย ด้วยสไตล์การร้องเพลงและการแรปที่ฉีกแนว โดยสาวมิลลีนั้นเริ่มฝึกร้องแรปตั้งแต่ตอนม.2 จนตอนนี้สาวมิลลีก็กลายมาเป็นศิลปินที่ฮอตเกินต้านมากๆจ้า อันดับที่ 1 ลิซ่า ลลิสา ยืนหนึ่งเรื่องการร้องแรปและการเต้นจนโด่งดังไปทั่วโลก ส่วนเรื่องความสามารถในการร้องการเต้นก็ไม่แพ้ใคร แถมเวลาจะทำอะไรก็น่ารักเสมอ ไม่แปลกที่แฟนคลับชายหญิงจะพากันหลง แถมเป็นศิลปินที่ทรงอิทธิพลมากๆ เรียกได้ว่าเป็นศิลปินที่มาแรงแห่งยุคเลยก็ว่าได้